วิธีการกรอกใบสั่งซื้อออนไลน์ของพนักงานขายบริษัท PBD Group นะคะ สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือบัญชี Gmail นะคะ ให้จำชื่อ Gmail แล้วก็รหัสผ่านให้ได้ ถ้าใครไม่มีหรือลืมรหัสผ่านนะคะ ก็สามารถสมัครใหม่ได้เลยค่ะ และก็แอปที่จำเป็นจะต้องโหลดไว้ในมือถือก็คือแอป Adobe Fill and Sign นะคะ เป็นแอปสำหรับเซ็นลายเซ็นนะคะ ก็เข้าไปโหลดและติดตั้งไว้ในเครื่องได้เลยค่ะ เข้าไปค้นหาชื่อ Adobe Fill and Sign นะคะ เป็นแอปหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งแอปแล้วนะคะ มี Gmail แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มวิธีการกรอกข้อมูลกันเลยค่ะ ทุกสาขาก็จะมี QR code แล้วก็รหัสผ่านของสาขาตัวเองนะคะ เริ่มต้นด้วยการสแกน QR code ของสาขาตัวเองได้เลยค่ะ ให้เข้าไปที่ LINE ก็ได้ค่ะ เข้าไปที่ LINE เพื่อที่จะเอากล้องสแกน QR code นะคะ ก็สแกนไปที่ QR code แล้วก็จะมีลิงก์ขึ้นมาก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยค่ะ ลิงก์ที่ด้านบนขึ้นมา ก็จะเข้ามาที่หน้าแบบฟอร์มสำหรับคนที่ยังไม่ได้ล็อกอิน Gmail นะคะ มันจะขึ้นให้ล็อกอิน Gmail ก็ใส่ Gmail ของคุณ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน แล้วก็พอกดล็อกอินก็จะเข้ามาสู่หน้านี้แบบฟอร์มหน้านี้เหมือนกันค่ะ หน้านี้ก็คือหน้ากรอกรหัสผ่านของสาขาของคุณเอง ก็คือรหัสเข้าใช้นั่นเองนะคะ รหัสเข้าใช้เพื่อที่จะเข้าไปกรอกแบบฟอร์มใบสั่งซื้อค่ะ อันนี้เป็นสาขาตัวอย่างนะคะ ให้กรอกรหัสก็คือ ก็กรอกรหัสเข้าไปได้เลยค่ะ ABC 1 2 3 4 5 อันนี้เป็นสาขาตัวอย่างนะคะ แล้วก็กดถัดไป ถ้ารหัสถูกต้องนะคะ ก็จะมาเจอกับหน้าส่วนของบริษัท ก็คือเป็นข้อมูลของพนักงานขายนั่นเองค่ะ ก็ให้ใส่ข้อมูลในช่องต่างๆให้ครบนะคะ ช่องชื่อก็ใส่ชื่อจริงให้เต็มนะคะ ชื่อจริงนามสกุลให้ครบนะคะ ใส่ข้อมูลต่างๆให้ครบ ต่อมาก็จะเป็นทีมนะคะ ถ้าเป็นแบบฟอร์มของคุณก็จะเป็นช่องให้เลือกนะคะ ว่าคุณอยู่ทีมอะไร เช่น AP ก็จะมี AP1 AP2 ถ้าเกิดมีทีมอื่นๆ ก็กดที่อื่นๆ แล้วก็ใส่ชื่อทีมได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสมมุติเป็น AP1 นะคะ แล้วก็วันที่ทำใบสั่งซื้อของบางคนเป็นปฏิทินก็เลือกวันที่ได้เลยค่ะ ของบางคนไม่ขึ้นปฏิทินให้ก็สามารถพิมพ์วันที่ลงไปได้เลยค่ะ ตรงต่อมาก็เป็นชื่อของหัวหน้าทีมขาย ถ้าเป็น AP ก็สมมุติว่าเป็นชื่ออภิวิทย์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรก็คือเบอร์โทรของพนักงานขายเองนะคะ อันนี้อย่าลืมกรอกนะคะ แล้วก็กดที่ถัดไปค่ะ กดที่ถัดไปแล้วจะมาเจอส่วนที่2ก็คือรายละเอียดของผู้ซื้อหรือรายละเอียดของลูกค้านั่นเองแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรอกชื่อของลูกค้าก็กรอกชื่อเต็มให้ถูกต้องนะคะ สมมุตินะคะ ชื่ออริยะ กรอกชื่อนามสกุลให้ครบถ้วนนะคะ ใส่อายุของลูกค้าด้วย สมมติอายุ 30 แล้วก็ใส่เลขที่บัตรประชาชนให้ถูกต้องนะคะ ครบ 13 หลัก มาถึงที่อยู่ปัจจุบัน ก็สามารถถามลูกค้าได้ค่ะว่าที่อยู่ปัจจุบันกับที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยที่เดียวกันไหมนะคะ ก็กรอกไป 9/33 กรอกให้ครบนะคะ ทั้งหมู่ที่เท่าไหร่ ตำบลอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ สมมติหมู่ที่2 กรอกอำเภอ กรอกจังหวัด กรอกเลขไปรษณีย์อะไรให้ครบนะคะ ถ้าสมมุติว่าบ้านลูกค้ากับที่อยู่บ้านลูกค้ากับที่อยู่ในบัตรประชาชนลูกค้าเป็นที่เดียวกัน เราก็สามารถพิมพ์คำว่าที่เดียวกันได้เลยค่ะ ที่เดียวกัน แต่ถ้าไม่เหมือนกันเราก็ต้องพิมพ์ทั้ง2ช่องเลยนะคะ พิมพ์ที่อยู่ ก็ใส่อาชีพ สมมุติกรีดยาง ต่อมาก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า อันนี้ต้องให้ถูกต้องและก็ชัดเจนนะคะ แล้วก็กดที่ถัดไปเหมือนเดิมค่ะ กดที่ถัดไปแล้วก็จะมาเจอส่วนที่3 ซึ่งเป็นรายละเอียดของสินค้าที่เราขายไป ว่าลูกค้าซื้อสินค้าอะไร สมมุติเป็นกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดเป็นรุ่นไหน รุ่น 360 องศาหรือเปล่า แล้วก็ใส่รหัสสินค้าเข้าไปนะคะ รหัสสินค้าที่จะอยู่ที่ข้างกล่อง สามารถดูที่ข้างกล่องได้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็น PBD 191 สภาพใหม่นะคะ เราขายของใหม่ให้ลูกค้า จำนวนที่ลูกค้าซื้ออาจจะซื้อ 1 ตัว แล้วก็ใส่ 1 ไป ลูกค้าซื้อแบบไหน ซื้อแบบผ่อนหรือซื้อแบบสด สมมุติซื้อแบบสดนะคะ ลูกค้าซื้อสดเลย ราคาสดก็จะอยู่ที่ 3,900 ราคาเงินเช่า อันนี้ถ้าลูกค้าจ่ายเงินเช่าเราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้า ลูกค้าจ่ายเงินสดเราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าเช่าซื้อ เช่าผ่อนอะไรแบบนี้เราก็ต้องใส่ราคาเช่าไปนะคะ อันนี้ใส่ศูนย์ก็ได้ค่ะ หรือใส่ขีด ถ้าเกิดไม่มีราคาเช่าซื้อ ชำระเดือนละ นี่ถ้าเกิดจ่ายสดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ขีดก็ได้ แล้วก็จำนวนงวด จำนวนงวดนี่ถ้าเกิดซื้อสดก็ไม่ต้องใส่ก็ขีดไว้เหมือนเดิม ถ้าซื้อผ่อนก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ตามจำนวนงวด ก็กดถัดไป อันนี้จะเป็นหน้าเงื่อนไขการชำระเงินของลูกค้านะคะ ลูกค้าชำระโดยวิธีไหน ปกติก็จะเป็นเงินสดใช่ไหมคะ ถ้าชำระด้วยเงินสด ถ้าเป็นเงินสดก็ไม่ต้องระบุธนาคาร ไม่ต้องลงวันที่ เรามาลงที่จำนวนเงินที่ได้รับวันสั่งซื้อเลยค่ะ สมมุติลูกค้า จ่ายเต็มเลย หรือว่าจ่ายครึ่งนึง หรือว่ายังไงนะคะ ถ้าจ่ายเต็มเลย 3,900 ก็ใส่ช่องนี้ 3,900 แล้วก็ช่องนี้ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าได้รับเงินมาเต็มแล้ว ถ้าสมมุติใครมีเงินดาวรอบ2 ก็มาใส่ตรงช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้ใส่สมมุติมีเงินดาวรอบ2 เก็บรอบ2 500 อะไรแบบนี้ก็เว้นวรรคแล้วก็ใส่วันที่ไปด้วยนะคะ สมมติเป็นวันที่ 5/6/63 อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นเงินรอบ2นะคะ แต่อันนี้ลูกค้ากรณีนี้สมมุติลูกค้าซื้อเงินสด เราก็จะเก็บแค่ นี้ไม่ต้องใส่ช่องนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปเหมือนเดิมค่ะ กดถัดไปอันนี้ก็จะมีเป็นการ แนบหลักฐานการสั่งซื้อของลูกค้านะคะ อันแรกจะเป็นแนบรูปลูกค้าคู่กับสินค้า เราอาจจะถ่ายไว้ก่อนก็ได้ หรือว่ามาถ่ายตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ ตอนนี้สมมุติว่าเรายังไม่ได้ถ่ายลูกค้าเลย แล้วก็ไปกดที่เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ ก็จะขึ้นมาให้ว่าเราจะเลือกไฟล์จากไหน ถ้ายังไม่ได้ถ่ายก็กดที่กล้องถ่ายรูป แล้วก็เลือกถ่าย พนักงาน ถ่ายลูกค้ากับสินค้าได้เลยค่ะ กดถ่าย แล้วก็กดที่เครื่องหมายกาถูก เมื่อขึ้นไฟล์แล้วเราก็กดที่อัปโหลดตัวสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ แล้วก็รอให้อัปโหลดให้เสร็จ รูปบัตรประชาชนนะคะ ต่อมาเป็นรูปบัตรประชาชนหรือหลักฐานการเช่าซื้อนะคะ ก็กดที่เพิ่มไฟล์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดที่เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ ถ้ายังไม่ได้ถ่ายก็กดที่กล้องรูปถ่ายเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดมีอยู่แล้วในเครื่องหรือถ่ายไว้ก่อนแล้ว ก็กดที่ไฟล์ได้ค่ะ มันจะมีไฟล์ ในเครื่องให้เลือก อันนี้ยังไม่มีก็คือกดที่กล้องรูปถ่าย กล้องถ่ายรูป แล้วก็เลือกสมมุติอันนี้เป็นบัตรประชาชนลูกค้านะคะ แล้วก็กดถ่าย กดที่เครื่องหมายกาถูก แล้วก็อัปโหลดไฟล์สีน้ำเงิน กดอัปโหลด พออัปโหลดเสร็จนะคะ ช่องต่อไปก็จะเป็นลักษณะบ้านลูกค้า อันนี้จะไว้ให้เพื่อให้บัญชีเอาไปทำการ์ดฟ้าให้นะคะ ลักษณะบ้านลูกค้าก็จะเช่น บ้าน ไม้ 2 ชั้นอะไรแบบนี้ค่ะ อธิบายลักษณะบ้าน ระยะทางอาจจะพิมพ์ว่าจากปากซอย 300 เมตร แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงนะคะ เป็นจุดเด่นที่จะบอกได้ว่าบ้านอยู่ใกล้กับอะไรนะคะ บ้านลูกค้าอยู่ใกล้กับสถานที่ไหน สมมติเป็น โรงเรียน อยู่ใกล้กับโรงเรียน ก็พิมพ์ไปนะคะ โซนก็คือโซนบ้านลูกค้าที่อยู่ เช่นอยู่ในเมือง อยู่ชัยยา อยู่นาสารอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปสมมติอยู่นาสาร แล้วก็กดในช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้าว่า ผู้ซื้อผู้เช่าได้รับสินค้าพร้อมอุปกรณ์และติดตั้งและของแถมไว้แล้วนะคะ ก็กดยืนยันที่ช่องนะคะ แล้วก็กดส่งนะคะ หลังจากที่กดส่งแล้วนะคะ มันจะมีลิงก์ขึ้นมาให้ทุกคนอย่าเพิ่งปิดหน้านี้ไปนะ รอเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นลิงก์สีน้ำเงิน เป็นขึ้นบอกว่ากดที่ลิงก์นี้เพื่อปักหมุดบ้านลูกค้า ลิงก์นี้จะเป็นการปักหมุดอัตโนมัตินะคะ ให้กดไปที่ลิงก์ได้เลยค่ะ เมื่อกดไปที่ลิงก์แล้วรอให้ขึ้นคำว่าปักหมุดสำเร็จ เนี่ยค่ะ จะขึ้นเป็นปักหมุดสำเร็จ อันนี้คือปักหมุดเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ขั้นตอนการกรอกใบสั่งซื้อก็คือเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะทักไลน์ไปหา หัวหน้าทีมขายของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เขาส่ง PDF ไฟล์ใบสั่งซื้อกลับมาให้ แล้วก็ให้เราเอาไปให้ลูกค้าเซ็น ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ